บทที่ 8 ทำความดีต้องฝืนใจ รัฐมนตรี คุณหญิง และผู้ติดตามพากันกลับไปแล้ว พระบัวเหียวซึ่งนั่งสงบเสงี่ยมฟังท่านพระครูเล่าเรื่องคุณนายลำไยมาตั้งแต่ต้นจนจบ ได้ถามขึ้นว่า หลวงพ่อครับ ทำไมคุณหญิงนั่นแกกราบเบญจางคประดิษฐ์ไม่ได้ แต่ยังได้เป็นคุณหญิงล่ะครับ ท่านพระครูมองหน้าคนถาม ยิ้มตามแบบฉบับของท่านที่ใครๆชมว่ามีเสน่ห์ แล้วจึงพูดขึ้นว่า เอ ถามแปลกดี รู้สึกว่าเธอชอบถามอะไรแปลกๆอยู่เรื่อยนะ ก็ผมอยากรู้นี่ครับ ตอบซื่อๆ จะรู้ไปทำไม บางครั้งท่านพระครูก็คิดว่าการได้ต่อปากต่อคำกับคนช่าง ซัก ก็ทำให้เพลินดีเหมือนกัน รู้ไว้เพื่อประดับความรู้ครับหลวงพ่อ อ๋อ ถ้าอย่างนั้นก็จะได้บอกให้เอาบุญ ครับ รับรองว่าหลวงพ่อได้บุญหลายหลาย เอ เธอถามว่าอะไรนะ จำไม่ได้แล้ว ท่านแกล้งยั่ว หลวงพ่อความจำชักไม่ดีแล้วสิครับ แสดงว่าแก่แล้ว คนซื่อได้ที ชะชะ ได้ทีขี่แพะไหลเชียวนะบัวเหียว เขาเรียกว่าได้ทีขี่แพะไล่ต่างหากละครับ ไล่ใครล่ะ ไล่แมวครับ งั้นก็แล้วไป นึกว่าไล่เธอแล้วก็ยุ่งเชียวละ คนซื่ออยากรู้เร็วๆจึงถามขึ้นอีกว่า หลวงพ่อยังไม่ได้ตอบผมเลยครับว่า ทำไมคนกราบเบญจางคประดิษฐ์ไม่เป็น ถึงได้เป็นคุณหญิง ก็ทำไมคนกราบเป็นจึงไม่ได้เป็นคุณหญิงล่ะ การเป็นคุณหญิงเขาตัดสินกันวัดกันที่กราบการไหว้เมื่อไหร่ล่ะ คนที่ได้เป็นคุณหญิงเขาต้องได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ หรือที่เรียกว่าสายสะพายนั่นไง สงสัยสิ ว่าเครื่องราชอิสริยาภรณ์คืออะไร ท่านพระครูแกล้งดักคอ เครื่องราชอิสริยาภรณ์ก็คือสายสะพายนะสิครับ คนความจำดีตอบ เออ เก่งนี่ ท่านพระครูออกปากชม แต่ผมก็ยังสงสัยอยู่ดีว่า ไอ้สายสะพายเนี่ย เป็นแบบเดียวกับตะพายที่เขาเอามาร้อยจมูกวัวจมูกควายหรือเปล่าครับ ถ้าเป็นแบบเดียวกัน คุณหญิงคุณนายไม่ต้องถูกร้อยจมูกหรือ คนขี้สงสัยถามอย่างสงสัย มันไม่เหมือนกันหรอกสายตะพายนั่นน่ะมันเป็นเชือก เวลาเขาเอาเชือกมาร้อยจมูกวัวควายเขาก็เรียกว่าสนตะพาย แต่สายสะพายเป็นผ้าแถบยาวๆกว้างประมาณ3 นิ้ว พอจะเข้าใจหรือยังล่ะ ครับถ้าอย่างนั้น ก็ยังมีอีกเรื่องหนึ่งที่ผมแอบสังเกตก็คือ คุณหญิงแกท่าทางข่มผัวน่าดูเลย แล้วก็ไม่มีมารยาท ไปแอบฟังท่านคุยกัน ขนาดสมชายไปบอกก็ไม่ยอมลงมา นี่ถ้าเป็นเมียผมแล้วก็ ตบล้างน้ำเลย คนช่างสังเกตยกมือขวาขึ้นตบอากาศ อยู่ไปมาพรางทำเสียงเฟี้ยวเฟี้ยวไปด้วย เห็นคนฟังไม่ว่าอะไร จึงวิจารณ์ต่อ ถ้าทางรัฐมนตรีก็กลัวเมียน่าดูเลย เสียเชิงชายหมด เอาเถอะนะ ใครเขาจะข่มกันจะกลัวกันยังไงก็เรื่องของเขา มันหนักกระบาลเธอหรือยังไงล่ะ ถึงได้เดือดร้อนนัก ท่านพระครูว่าให้ มันก็ไม่หนักหรอกครับ แต่ว่ามันไม่ดีนัก ตัวเองออกใหญ่โต รูปร่างและตำแหน่ง ไม่น่าจะกลัวผู้หญิงตัวเล็กนิดเดียว นี่แน่บัวเหียว คราวนี้ท่านพระครูพูดเป็นงานเป็นการ นักปฏิบัติน่ะ เขาไม่สนใจเรื่องของคนอื่นหรอก คือสติปัฏฐานสี่นั่นน่ะ ไม่มีข้อไหนที่บอกให้สนใจสิ่งนอกตัว กายเวทนาจิตธรรม ล้วนอยู่ในตัวเราทั้งสิ้น เอาละ ทีนี้จะได้อธิบาย จิตตานุปัสสนาสติปัฏฐาน ซึ่งเป็นสติปัฏฐานข้อที่3 สองข้อแรกมีอะไรบ้างไหนบอกมาสิ ท่านทดสอบความจำของคนเป็นศิษย์ กายานุปัสสนาสติปัฏฐานกับเวทนานุปัสสนาสติปัฏฐานครับ เธอเข้าใจแล้วใช่ไหมว่าคืออะไร ครับดีแล้วคราวนี้มาพูดถึงจิตตานุปัสสนาสติปัฏฐาน ที่เธอกำลังคิดกำลังพูดอยู่เนี่ย มันไม่เป็นจิตตานุปัสสนาเพราะเธอเอาจิตออกไปนอกตัว ไม่ใช่สติตามรู้จิตของตัวเอง ปล่อยให้จิตซัดสายไปในเรื่องที่ไม่เป็นเรื่อง เหมือนอย่างที่เธอกำลังพูดเรื่องของคนอื่นอยู่ขณะนี้ นักปฏิบัติที่ดีจะต้องไม่มองออกนอกตัว ไม่วิจารณ์ผู้อื่น ใครก็จะเป็นอย่างไรก็เรื่องของเขา หน้าที่ของนักปฏิบัติก็คือ ใช้สติตามดูตามรู้กายเวทนาจิตธรรม ที่เกิดขึ้นในตัวเอง อย่ามองออกไปนอกตัวจำไว้ หลวงพ่อครับ การใช้สติตามดูกายเวทนานั้นน่ะ ผมพอเข้าใจ แต่ตามดูจิตเนี่ยผมยังไม่เข้าใจครับ หลวงพ่อกรุณาอธิบายได้ไหมครับ ก็กำลังจะอธิบายอยู่นี่ไงเอาละฟังให้ดี จิตตานุปัสสนานั้น ถ้าว่ากันโดยหลักก็คือการใช้สติตามดูจิตของตน ตามรู้จิตของตน รู้ชัดว่าจิตของตนในขณะนั้นๆเป็นอย่างไร เช่นมีราคะโทสะโมหะหรือไม่ ฟุ้งซ่านหรือเป็นสมาธิ หลุดพ้นหรือไม่หลุดพ้นเป็นต้น ขณะที่เธอเดินจงกรมหรือว่านั่งสมาธิ แล้วจิตคิดไปในเรื่องต่างๆ เธอก็ต้องรู้ในขณะนั้นว่า จิตกำลังฟุ้งซ่าน ก็พยายามทำให้มันเป็นสมาธิด้วยการเอาสติมาจดจ่ออยู่กับอิริยาบถ จะเป็นขวาย่าง ซ้ายย่าง หรือพองหนอยุบหนอก็แล้วแต่ ว่าเธอกำลังเดินหรือกำลังนั่ง พูดง่ายๆก็คือ ให้มีสติรู้ตัวทั่วพร้อมอยู่ตลอดเวลาทุกขณะจิต อย่าลืม พระธรรมคำสอนของพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า 84,000 พระธรรมขันธ์นั้น เมื่อย่อลงแล้วก็เหลือเพียงข้อเดียว คือสติ ปัจฉิมโอวาทที่ประทานแก่พระอานนท์และภิกษุ500รูปตอนใกล้จะปรินิพพาน ก็ทรงเน้นเรื่องสติ รู้ไหม ปัจฉิมโอวาทนั้นว่าอย่างไร ท่านถามพระบวชใหม่ทั้งที่รู้ว่าฝ่ายนั้นไม่รู้ ไม่ทราบครับ หลวงพ่อทราบว่าผมไม่ทราบ และยังแกล้งถามผม ให้อับอายขายหน้าพระใหม่ตัดพ้อ อ้าว ก็เปิดโอกาสให้เธอได้พูดบ้างยังไงล่ะ เดี๋ยวจะมาหาว่าฉันตีตั๋วพูดอยู่คนเดียว นิมนต์หลวงพ่อพูดเถอะครับ ผมขอตีตั๋วฟังอย่างเดียว เอาละ ถ้าอย่างนั้นก็ฟังต่อ ปัจฉิมโอวาทที่พระพุทธองค์ทรงประทานแก่บรรดาภิกษุก็มีใจความว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บัดนี้ เราผู้ตถาคตเตือนท่านทั้งหลายให้รู้ สังขารทั้งหลาย มีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา ท่านทั้งหลายจงยังกิจทั้งปวงอันเป็นประโยชน์ตน และประโยชน์ผู้อื่นให้บริบูรณ์ด้วยความไม่ประมาทเถอะ นี่แหละเป็นพระวาจาสุดท้าย ของพระพุทธองค์ เพราะหลังจากตรัสเช่นนี้แล้ว มิได้ตรัสอะไรอีก ทีนี้เธอเห็นหรือยังว่า คำสอนทั้งปวงที่ได้ประทานตลอด 45 พรรษานั้น มาจบลงตรงที่สติตัวเดียวนี้ ไม่เห็นมีคำว่าสติเลยนี่ครับหลวงพ่อ คนจำเก่งแต่คิดไม่เก่งท้วงขึ้น อ้าว ก็ที่ทรงเตือนไม่ให้ประมาทนั้น ไม่ใช่สติหรอกหรือ ไม่ประมาทก็คือให้มีสติรู้ตัวทั่วพร้อมอยู่ทุกลมหายใจนั่นเอง ในสมัยที่พระองค์ยังทรงพระชนชีพอยู่นั้น ทรงให้ภิกษุตื่นนอนตั้งแต่ตีสี่ มาเดินจงกรมนั่งสมาธิ และกำหนดดูอิริยาบถซึ่งก็คือ การเจริญสติปัฏฐานสี่ อันถือเป็นหน้าที่ที่ต้องปฏิบัติ ไหนเธอลองบอกมาสิว่าหน้าที่ของนักบวชในพระพุทธศาสนามีอะไรบ้าง ไม่ทราบครับ ก็หลวงพ่อยังไม่เคยสอน ท่านมหาก็สอนแต่กิจวัตร10 อย่างตอนก่อนบวช มี1ลงอุโบสถ 2บิณฑบาตเลี้ยงชีพ 3สวดมนต์ไหว้พระ 4กวาดอาวาสวิหารลานพระเจดีย์ 5รักษาผ้าครอง 6อยู่ปริวาสกรรม 7โกนผม ปรงหนวดตัดเล็บ 8ศึกษาสิกขาบทและปฏิบัติพระอาจารย์ 9เทศนาบัตร 10พิจารณาปัจเจเวกทั้งสี่เป็นต้น ไม่ทราบว่าจะเป็นอันเดียวกับที่หลวงพ่อถามหรือเปล่า ที่เธอว่ามานั้นน่ะเป็นรายละเอียด แต่หน้าที่หลักของบรรพชิตที่พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติไว้ มีเพียง3 ข้อ คือศึกษาธรรม ปฏิบัติธรรม และสั่งสอนธรรม อันนี้เป็นหน้าที่หลัก คือศึกษาธรรม ก็คือเรียนรู้วิธีปฏิบัติเช่น วิธีเจริญสติปัฏฐาน เมื่อรู้แล้วก็ลงมือปฏิบัติ ไม่ใช่รู้เฉยๆ เหมือนอย่างพวกนักปรัชญา เมื่อปฏิบัติได้แล้วก็ต้องสั่งสอนคนอื่นได้ เหมือนกับที่หลวงพ่อปฏิบัติอยู่ใช่ไหมครับ ใช่ ฉันเป็นสักยบุตร พุทธโอรส ก็ต้องปฏิบัติตามที่เสด็จพ่อทรงสอนถึงเธอก็เช่นเดียวกัน กล่าวกันว่าในสมัยพุทธกาล มีเมืองเล็กๆเมืองหนึ่งชื่อกุรุ ชาวเมืองกุรุเนี่ยนิยมเจริญสติปัฏฐานสี่กันมาก ถึงขนาดเอามาเป็นคำทักทายปราศัยกันในชีวิตประจำวัน เช่นเวลาเขาเดินไปพบคนรู้จัก แทนที่จะถามว่าสวัสดีไปไหนมาจ๊ะ ทานข้าวหรือยัง อะไรทำนองนี้ เขากลับทักทายกันว่า ท่านผู้เจริญท่านเจริญสติปัฏฐานสี่แล้วหรือยัง ถ้าเขาตอบว่า ฉันเจริญสติปัฏฐานสี่อยู่จ้ะ เขาก็จะยกมือขึ้นสาธุสาธุแปลว่าดีแล้วดีแล้ว แต่ถ้าคนตอบว่ายังเลยจ้ะ คนถามก็จะพูดว่า อัปเปหิอัปเปหิ แปลว่าจงหลีกไป จงหลีกไป แล้วเขาก็จะรีบเดินหนี เหมือนดังว่าพบสิ่งอัปมงคล เมื่อเป็นเช่นนี้ คนที่ยังไม่ได้เจริญสติปัฏฐานก็ต้องรีบปฏิบัติ จะได้เป็นมงคลทั้งตัวเองและก็ผู้อื่น เมื่อชาวเมืองกุรุพากันเจริญสติปัฏฐานสี่เป็นนิจศีล ก็ทำให้เมืองเล็กๆนั้นเจริญรุ่งเรือง ฝนฟ้าก็ตกต้องตามฤดูกาล พืชพันธุ์ธัญญาหารก็อุดมสมบูรณ์ ครั้นพระพุทธองค์ทรงทราบ จึงเสด็จไปที่เมืองนั้น และทรงทำนายว่าต่อไปในการข้างหน้า เมืองกุรุจะกลายเป็นเมืองใหญ่ ที่มีความเจริญรุ่งเรืองมาก ซึ่งก็เป็นจริงตามพุทธทำนาย เพราะในเมืองกุรุปัจจุบันก็คือ เมืองนิวเดลีซึ่งเป็นเมืองหลวงของประเทศอินเดีย ทีนี้เธอเห็นหรือยังละว่าการเจริญสติปัฏฐานสี่มีประโยชน์มีอานิสงส์มากมายเพียงใด เห็นแล้วครับ และผมก็ตั้งใจว่าจะพากเพียรให้ถึงที่สุด ดีแล้ว เดี๋ยวกลับไปเดินจงกรม1 ชั่วโมงครึ่ง เอาระยะละครึ่งชั่วโมง แล้วก็นั่งสมาธิอีกชั่วโมงครึ่ง เวลานอนก็อย่าลืมกำหนดพองยุบไปจนกว่าจะหลับ พยายามจับให้ได้ว่าหลับไปตอนยุบหรือว่าตอนพอง จับได้หรือยังล่ะ ยังครับ เอาละ ยังไม่ได้ก็ไม่เป็นไร คืนนี้พยายามใหม่ ได้เมื่อไรมาบอกทันทีเข้าใจไหม ครับ และตอน2 ทุ่ม ผมก็ไม่ต้องมาสอบอารมณ์ใช่ไหมครับ เพราะนี่ก็ทุ่มกว่าแล้ว ไม่ต้อง กลับไปสรงน้ำแล้วก็ลงมือปฏิบัติไปจนกว่าจะถึงเวลานอน พรุ่งนี้ก็ตื่นตี 4มันจะง่วงเหงาหาวนอนก็ต้องฝืนใจ การทำความดีต้องฝืนใจจึงจะสำเร็จ เอาละกลับไปได้แล้ว คืนนี้ฉันจะสอนครู3คนให้เดินจงกรมระยะที่4เหลือเวลาพรุ่งนี้อีกวันเดียวเขาก็จะกลับกันแล้ว พรุ่งนี้หลวงพ่อจะให้เขาต่อระยะที่5ที่6เลยไหมครับ ก็คิดว่าอย่างนั้นแต่ต้องดูกำลังเขาก่อนว่าจะรับไหวไหม คนเป็นครูใหญ่คงได้แต่อีก2คนฉันไม่ค่อยแน่ใจ สำหรับเธอ วันละ1ระยะดีแล้วค่อยเป็นค่อยไปเพราะเธอยังอยู่ที่นี่อีกนาน ท่านอธิบายเพื่อไม่ให้คนเป็นพระน้อยใจว่าให้ความสำคัญกับคนเป็นคฤหัสถ์มากกว่า ถ้าเช่นนั้นผมกราบลาละครับ เดี๋ยวต้องกลับไปสรงน้ำและสวดมนต์ทำวัดเย็นจากนั้นจึงลงมือปฏิบัติ ไปเถอะขอให้ภาคเพียรให้ดี บุคคลจะล่วงทุกข์ได้ก็เพราะความเพียรนี่แหละจำเอาไว้ พระบัวเหียวกลับไปแล้ว ท่านพระครูจึงสรงน้ำชำระร่างกาย เหลือเวลาอีก20 นาทีจะ2 ทุ่ม ท่านจึงเขียนหนังสือคู่มือสอบอารมณ์กรรมฐาน ซึ่งเขียนมาได้ปีเศษแล้ว และคงต้องใช้เวลาอีกหลายปีกว่าจะเสร็จ วันใดที่ภารกิจรัดตัวมาก อย่าว่าแต่จะเจียดเวลาเขียนหนังสือเลย แม้เวลาจะจำวัดก็ยังไม่มี ยิ่งเรื่องการขบฉันด้วยแล้ว ท่านให้ความสนใจน้อยที่สุด ด้วยเหตุนี้สุขภาพของท่านจึงไม่อยู่ในข่ายที่เรียกว่าสมบูรณ์แข็งแรง แม้จิตของท่านจะปลอดโปร่งไม่หิว ไม่ง่วง และไม่รู้สึกกระวนกระวาย แต่สังขารร่างกายของท่าน ยังอยู่ภายใต้กฎธรรมชาติ ซึ่งย่อมจะต้องทรุดโทรมและร่วงโรยไปเร็วกว่าร่างกายที่ได้รับการดูแล เอาใจใส่อย่างดีและสม่ำเสมอ เวลา2 ทุ่มตรง คณะของครูสลิดก็มาถึง ท่านพระครูสอบอารมณ์ให้ทีละคน และจึงสอนการเดินจงกรมระยะที่4ซึ่งมี4หนอ โดยเพิ่มยกส้นหนอลงไปอีกหนึ่ง นอกนั้นเหมือนระยะที่3ทุกประการ การเดินจงกรมระยะที่4จึงบริกรรมว่ายกส้นหนอ ยกหนอย่างหนอเหยียบหนอ เดินเป็นกันแล้วท่านจึงให้กลับไปปฏิบัติต่ออย่างที่ศาลาที่พัก คนทั้งสามลุกออกไปเมื่อเวลา 3 ทุ่มครึ่ง ท่านพระครูกำลังขึ้นไปเขียนหนังสือต่อ ก็พอดีลูกศิษย์วัดมาเรียนท่านว่ามีแขกมาขอพบ เมื่อท่านอนุญาต ชายหญิงคู่หนึ่งจึงเดินเข่าเข้ามาหา ในมือประคองพานคนละใบ มีผ้าไตรเนื้อดีหนึ่งสำรับวางอยู่ในพานของผู้ชาย ส่วนของผู้หญิงเป็นดอกไม้ธูปเทียน เมื่อเดินเข้ามาใกล้ในระยะหัตถบาท จึงวางพานไว้ทางขวามือของตน แล้วกราบเบญจางคประดิษฐ์3 ครั้ง เจริญพร โยมมายังไงกันค่ำค่ำมืดมืด ท่านเจ้าอาวาสทัก กระผมขับรถมาเองครับ จะพาภรรยามาขอขึ้นกรรมฐานจากหลวงพ่อครับ ชายผู้เป็นสามีตอบ อ๋อ และจะอยู่กี่วันล่ะ ไม่อยู่ครับ จะให้เขากลับไปปฏิบัติที่บ้าน ผมสอนเดินจงกรม นั่งสมาธิให้เขาบ้างแล้ว มีปัญหาอะไรค่อยมากราบเรียนถามหลวงพ่อ สามีเป็นคนตอบเช่นเคย ท่านพระครูจำได้ว่าชายผู้นี้ ได้มาเข้ากรรมฐานเป็นเวลา7 วันเมื่อปีที่แล้ว หลังจากนั้นก็ไปไปมามาอยู่เสมอ ถ้าอย่างนั้นก็ตามใจ แต่ถ้ามีโอกาสก็น่าจะมาอยู่วัดสัก7 วัน อยู่บ้านมันรักษาอารมณ์ไม่ค่อยได้ต่อเนื่อง เดี๋ยวเรื่องโน้น เดี๋ยวเรื่องนี้มากระทบ ค่ะ ดิฉันว่าจะหาโอกาสมาให้ได้ รอให้ลูกคนเล็กโตอีกหน่อย ตอนนี้เพิ่งได้3 ขวบกับ4 เดือน ภรรยาพูดบ้าง จะเอาอย่างนั้นก็ได้ แต่บางคนลูกยังเล็กอยู่เขาก็มา ลูกศิษย์อาตมาคนหนึ่งเป็นอาจารย์อยู่ที่กรุงเทพ เขามาเข้ากรรมฐานครั้งแรกเมื่อลูกชายอายุได้4 เดือน มาอยู่ได้7 วัน แล้วเขาก็มาบ่อยๆ ใจเด็ดดีเหลือเกิน เขาบอกอาตมาว่า หลวงพ่อคะ หนูไม่ยอมให้ลูกเต้ามาเป็นเกาะแก่งกั้นกลางทางกุศลเหมือนคนอื่นๆ เขาหรอกค่ะ อาตมาฟังแล้วก็นึกว่า เข้าใจคิดเข้าใจพูด อาจารย์ที่ตัวเล็กๆหน้าคมๆสวยๆใช่ไหมครับ ผมเคยเห็นมาที่นี่บ่อย ดูเหมือนอายุจะราวๆ20ไม่น่าเชื่อว่ามีลูกแล้ว นั่นแหละ อายุ30กว่าแล้ว แต่ดูหน้าเด็ก ระวังนะชมคนอื่นว่าสวยต่อหน้าแม่บ้าน กลับไปเนื้อเขียวอาตมาไม่รู้ด้วยนะ ดิฉันชินแล้วค่ะหลวงพ่อ ลูกคนอื่นเมียคนอื่นเขาชมว่าดีว่าสวยไปหมด ทีลูกเมียของตัว ไม่มีอะไรดีสักอย่าง ถึงดีก็ว่าไม่ดี ฝ่ายภรรยาตั้งท่าเปิดศึก ท่านพระครูเห็นว่าท่าไม่ดีจึงพูดจาไกล่เกลี่ยว่า ผู้ชายก็อย่างนี้ทุกคนแหละโยม ไปถือสาให้เสียอารมณ์ทำไมล่ะ ว่าแต่ว่าที่โยมจะกลับไปทำกรรมฐานที่บ้านน่ะ อาตมาขออนุโมทนาด้วย ทำได้วันละนิดละหน่อยก็ยังดีกว่าไม่ได้ทำ นึกว่าสะสมหน่วยกิตเอาไว้ ท่านใช้คำพูดทันสมัย เสร็จจากพิธีขอกรรมฐาน สองสามีภรรยาจึงช่วยกันประเคนผ้าไตรถวายแด่ท่านพระครู แล้วจึงบอกลา เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งกลับ ประเดี๋ยวจะให้ดูของดี โน่นมากันโน่นแล้ว ท่านบุยใบไปที่ชายหญิงกลุ่มใหญ่ ซึ่งพากันเดินตรงมายังกุฏิ คนเดินหน้าถือถาดทองเหลืองขนาดใหญ่มาด้วยใบหนึ่ง มือมาถึงยังไม่ทันจะได้ทำความเคารพเจ้าของกุฏิ พวกเขาก็พากันถอดเครื่องประดับ เช่นสร้อยคอแหวนนาฬิกาข้อมือสร้อยข้อมือออกใส่ถาดนั้นจนเต็ม และจึงช่วยกันยกไปวางต่อหน้าท่านพระครู สามีภรรยาผู้มาก่อนแอบนึกในใจว่า โธ่เอ้ย เราเอาแค่ผ้าไตรสำรับเดียวมาถวาย แต่คนกลุ่มนี้ช่างใจบุญกุศลมากกว่าเราหลายเท่านัก ขนาดของดีมีค่าในตัวก็พากันถอดถวายจนหมด ใจบุญแท้ๆ แล้วพวกเขาเหล่านั้นก็พากันคะยั้นคะยอว่า หลวงพ่อเสกหน่อย ช่วยเสกให้หน่อยจะได้ขลัง ท่านพระครูจึงทำทีเป็นนั่งหลับตาทำท่าบริกรรมและเป่าพรวดพรวดออกไป3 ครั้ง จึงลืมตาขึ้นแล้วก็พูดว่า อ้าวเสกแล้วเสกให้แล้ว พอท่านพูดจบคนเหล่านั้นก็กรูกันเข้ามาที่ถาด หยิบคนละหมุบคนละหมับ เอาของของตัวคืน และจึงพากันลากลับ ไม่ลืมเอาถาดทองเหลืองใบใหญ่กลับไปด้วย ประเดี๋ยวจะต้องไปให้หลวงพ่อวัดโน้นเสกอีก ท่านพระครูส่ายหน้าแล้วก็พูดกับสองสามีภรรยาว่า พวกนี้เขาอีกระดับหนึ่ง ชวนให้มาเข้ากรรมฐานไม่เอา ชอบให้เสกให้เป่าตับพรึด ของจริงไม่ชอบ ชอบของปลอม ท่านพูดยิ้มยิ้ม หลวงพ่อไม่อธิบายให้เขาฟังหรอครับ ชายผู้สามีถาม โธ่โยม ต่อให้อธิบายจนขาดใจเขาก็ไม่ฟัง เขารับได้แค่นั้นก็ต้องแล้วแต่กรรมของแต่ละคน พระพุทธเจ้าจึงได้ตรัสสอนไว้ว่า กรรมย่อมจำแนกสัตว์ให้ทรามและประณีต ถ้าคนเราเข้าใจอะไรอะไรได้เหมือนกันหมด โลกมันก็ไม่ยุ่งสิ โยมเคยได้ยินชื่อหลวงพ่อเต๋ไหมล่ะ เคยครับได้ยินกิตติศัพท์ว่าท่านเก่งทางเสกเป่า นั่นแหละ เสกจนตายคาที่เลย ขนาดท่านนอนพงาบพงาบจนจะมรณภาพอยู่แล้ว พวกลูกศิษย์ยังเอาตุ๊กตามาให้เสกอีกหลายร้อยตัว ท่านก็ต้องเสกต้องเป่าไปจนลมไม่มี พวกลูกศิษย์ก็ว่าหลวงพ่ออดทนเอาหน่อย อดทนเอาหน่อยจวนเสร็จแล้ว ท่านก็ตามใจ เป่าให้จนลมหายใจสุดท้าย อาตมาเห็นแล้วสงสารท่าน แต่ก็ช่วยอะไรไม่ได้ เพราะว่าพวกลูกศิษย์เขาจะเอากันอย่างนั้น พอพวกเขารู้ว่าสิ้นลมกลับพากันบ่นอีกว่า แม้หลวงพ่อให้ช่วยแค่นี้ก็ต้องตายด้วย หลวงพ่อครับ แล้วของที่ว่าเสกเป่าแล้วจะทำให้ศักดิ์สิทธิ์หรือขลังจริงไหมครับ มันจะไปคงไปครั้งอะไรล่ะ ก็เชื่อกันไปผิดผิด หลวงพ่อเต๋เองท่านก็รู้แต่ท่านบอกห้ามเขาไม่ได้ อธิบายเขาก็ไม่ฟัง ก็เหมือนกับที่อาตมาไม่สามารถอธิบายให้คนกลุ่มนี้ เมื่อกี้เนี่ยเข้าใจได้นั่นแหละ ถ้าจะเปรียบกับบัวสี่เหล่า ก็คงได้แก่พวกปทปรมะ สอนยังไงก็ไม่รับ รับไม่ได้ เพราะสติปัญญามีแค่นั้น แค่รับของปลอม พวกบัวที่ติดโคลนตม ไม่มีโอกาสโผล่ขึ้นมารับแสงอาทิตย์ใช่ไหมครับ นั่นแหละ พวกนั้นแหละ ผลสุดท้ายก็ตกเป็นเหยื่อของเต่าปลาไป โยมจำเอาไว้เป็นตัวอย่างก็แล้วกัน ครับ เมื่อก่อนผมก็เป็นแบบนี้เหมือนกัน ต่อเมื่อมาพบหลวงพ่อจึงได้ตาสว่างขึ้น เพราะบารมีหลวงพ่อแท้ๆ มันไม่ใช่บารมีอาตมาหรอก บารมีของโยมเองนั่นแหละ ไม่งั้นคนกลุ่มเมื่อกี้เขาก็เหมือนโยมแล้วสิ เรื่องอย่างนี้ต้องทำเองสร้างเองนะโยม ครับ หลวงพ่อครับ กระผมกับภรรยากวนเวลาหลวงพ่อมานาน เห็นจะต้องลากลับเสียที หลวงพ่อจะได้พักผ่อน จะกลับแล้วหรือ เอาละ ขอให้เจริญสุขนะโยมนะ มันพากันเจริญกรรมฐานทุกวัน ไม่มีอะไรจะช่วยเราได้ นอกจากตัวของเราเอง แล้วว่างๆอย่าลืมมาเข้ากรรมฐานสัก7 วันนะโยมนะ ท่านหันไปพูดกับคนที่เป็นภรรยา ค่ะ ฝ่ายนั้นตอบ และสองสามีภรรยาจึงพากันลากลับ เมื่อเวลาเกือบ2 ยาม